นี่จ้ะ วิธีการที่เราไปเอาเรือเนาะ เฮาต้องยกไคแอคเนาะจ้ะเนาะ คันบ่ยกก็คือ คันเฮาลากดึงไปดึงมา เพราะว่ามันก็สิรั่วเนาะจ้ะเนาะ ไคแอคเฮาก็สิรั่ว เพราะว่าเกาะ Gone บ่มีดินทราย เกาะ Gone มันบ่แม่นขี้ดินทรายเนาะจ้ะ สวัสดีเด้อค่ะ <laughs> ลืมรายงานตัว gone สาวเกาะชาแนลเนาะจ้ะ โอ้ย พากไปอรรถ ลืมข้าว <laughs> หลงหน้าหลงหลังสโลดสเลเนาะจ้ะเนาะ วิธีการเฮาไปเอาเรือ แล้วก็หรือว่าเฮายกไคแอคไปหยังคือต้องยกขึ้นยกลง เพราะว่านี่จ้ะ ก้อนหินเนาะจ้ะ ก้อนหินนี่จ้ะ ก้อนหินมันแข็งเนาะจ้ะ มันแข็ง แข็งเนาะจ้ะ ก็เลยต้องยกขึ้นยกลง เพราะว่าคันเฮาจะลากเลยจั่งซี้ เดี๋ยวรั่วจ้ะ รั่ว เพราะว่ารั่วมาหลายอันแล้ว อันสองอันจั่งซี้นะ แต่กี้แบบว่า คือแบบว่าคนงานบ่เซฟเนาะจ้ะเนาะ คนงานบ่เซฟไคแอค ดึงไปลากไปลากมาเนาะจ้ะเนาะ ก็คือเขาบ่เห็นคุณค่าจั่งซี้นะ เพราะว่าก็บ่แม่นเงินเขาซื้อจั่งซี้แหมจ้ะ เขาก็เลยบ่สนใจ ตอนนั้นมีคนงานเนาะจ้ะเนาะ ไปให้เขาไปเอาเรือ ขับเรือให้จั่งซี้นะ คือว่าเขาขึ้นลงเขาก็ลากเอาจั่งซี้นะ เขาบ่ยกบ่หยังก็คือมันรั่วเนาะจ้ะ มันรั่ว เพราะว่าเขาก็บ่ฮู้ แม่นเขาบ่ฮู้ดอก ก็เทิงอันนั้นแหน่จั่งซั้นจั่งซี้นะ นั่นล่ะจ้ะ บัดนี้เจ้าของไปเฮ็ดเองเอาเองจั่งซี้นะ ก็เลย เฮาก็ต้องเซฟไคแอคเฮาได้หลายปีเติบจั่งซี้นะจ้ะ นี่จ้ะ วิธีการไปเอาเรือเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าคันมันรั่ว <laughs> เฮาซื้ออันหนึ่งก็บ่น้อยบาทเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ อันไคแอคอันใหญ่อันที่นั่งได้สามคนน่ะรั่วเนาะจ้ะเนาะ ก็เสียดาย ก็ซ่อม ซ่อมอยู่ก็รั่ว ซ่อมอยู่ก็รั่วเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ ซื้อแต่ละอันก็เป็นพันเหรียญพู้นเด้จ้ะ อันใหญ่ๆเลย อันที่คนเอาไว้ศาลาน่ะ ก็เป็นพันเหรียญพู้นเด้ ไคแอคก็ได้ อันนี้อันน้อยนั่งสลับคนเดียว แต่คันก่อนนั่งบ่ได้เด้ ก่อนก็ย้านมันขว่ำ เพราะว่า <laughs> มันรับน้ำหนักก่อนบ่ได้ <laughs> มีแต่แฟนก่อนเนาะ ลาวผู้น้อย นั่นแหละ ไคแอคพายไปเอาเรือเนาะจ้ะ สำหรับเฮาไปเอาเรือเนาะ ที่เฮาจอดเรือไว้ไกลนั่นก็คือ คันมาจอดอยู่ลูกบอนนี่ก็ คันเวลาน้ำลดก็คือรถแห้งเลยเนาะจ้ะเนาะ รถแห้งบัดนี้ท้องเรือก็สิตำกับโขดหิน ก็สิเฮ็ดให้เรือรั่วอีกล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าหน้าเกาะเฮามันก็บ่มีขี้ดินทรายเนาะจ้ะเนาะ มันบ่มีขี้ดินทราย นี่ล่ะจ้ะ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ นี่มีแต่ก้อนหินแบบนี้ล่ะจ้ะ มีแต่ก้อนหินแบบนี้เลย ก้อนหินแบบนี้เลย ก้อนหินปะการังนี่แหละ ก่อนคิดว่า <laughs> นี่จ้ะ เพิ่นก็ฮอดแถวเรือมาแล้ว บรรยากาศแดด เพราะว่าคันก่อนสิเข้าเมืองมื้ออื่นก็เบิ่งพยากรณ์อากาศว่าฝนตกก็เลย โอเค ไปวันนี้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็มีถุงอิหยังลอยมาพู้น บรรยากาศ เรามีผักอะไรบ้างเนาะจ้ะเนาะ ผักบุ้งเหลือกล่องเนาะจ้ะ ผักบุ้งเหลือกล่องนี่ 5 กำเนาะจ้ะ ก่อนก็เลยใส่ถุง เพราะว่าคันใส่กล่องมันก็พอกระเทินเนาะจ้ะเนาะ ใส่กล่องก็พอกระเทิน เฮามีตะไคร้เนาะจ้ะ ตะไคร้สองถุง ตะไคร้อยู่นี่เขาเจ้ากินแบบพันเนาะจ้ะ ก่อนมัดถุงแล้ว <laughs> เขาเจ้ากินแบบพันเนาะจ้ะเนาะ ก่อนพันใบ เขาเจ้ากินแบบใบจั่งซี้นะ เขาเจ้าไปต้มน้ำชา ต้มอิหยังจั่งซี้นะจ้ะ ก็มีกระเจี๊ยบเล็กน้อยเนาะจ้ะ กระเจี๊ยบเล็กน้อย เพราะว่าก่อนกำลังถอนออกปลูกใหม่เนาะจ้ะ กระเจี๊ยบเฮาก็ได้หมดไปแล้ว บักถั่วของก็ปลูกใหม่แล้วจ้ะ มะระ มะระลูกน้อยนิดหน่อย <laughs> มะระลูกน้อยนะจ๊ะ อันนี้อิหยังวะ อันนี้ปลีกล้วยคืออะไรบุนี่ แม่นบ่ โอ้ย ถุงยกมา เพราะว่าคันเรือมาก็สิได้ยกขึ้นเรือเลยจั่งซี้นะจ้ะ ขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะ ว่าได้ใส่ถุงแล้ว ปลีกล้วยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก่อนจะไปฝากเพื่อนปิ่นเนาะจ้ะ ปลีกล้วยก่อนจะไปฝากเพื่อนปิ่นเด้อจ้ะ <laughs> ก่อนว่าสิเฮ็ดแกงใส่ไก่คือจั่งแม่โจ้อยู่ แต่แฟนก่อนว่าไปฝากเพื่อนปิ่นว่าซั่นนะ โอเค ฝากก็ฝาก แต่เจ้าของก็เลยบ่ได้กิน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ฝากเพื่อนก่อน เจ้าของค่อยกินทีหลังเนาะจ้ะเนาะ เฮาได้พริกหนึ่งถุงเนาะค่ะ เราได้พริกหนึ่งถุงนะจ๊ะ พริกของเฮา เฮาได้พริกหนึ่งถุงนะจ๊ะ เพราะว่านะ พริกของเฮาได้หนึ่งถุง <laughs> เก็บได้ส่ำนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าบ่คันได้หลายปานใด นี่ อันนี้กล่องผักบุ้งเนาะจ้ะ ได้กล่องหนึ่งจ้ะ ผักบุ้งของเรา อันนั้นก่อนบ่คันได้ยกไปพู้น <laughs> ก่อนยกเอาแต่ถุงที่มันบ่หนักจั่งซี้นะจ้ะ จ้ะ ผักบุ้งของเฮา ผักบุ้งของเฮา ผักบุ้งตอแรกเนาะจ้ะ อันนั้นมันเหลือ 5 กำ ก่อนก็เลยเอาใส่ถุงว่ามันเต็มกล่องพอดีนะจ้ะ คันยัดคักมันก็สิซ้ำ มันจะเห็นบ่ซ้ำแล้ว ยัดคักก็สิซ้ำเนาะจ้ะ พามาเบิ่งผักเนาะจ้ะ ผักบุ้งอยู่นี่เฮาก็ขึ้นตาชั่งเนาะจ้ะเนาะ อิหยังก็ซ่างขึ้นตาชั่งเบิดเลย ก็เลยมัดกำใหญ่ๆโลด <laughs> อิหยังก็ซ่างเป็นตาชั่งเบิดเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นตาชั่งเบิดจ้ะ ขึ้นตาชั่งเบิด บ่ได้ขายเป็นกอบเป็นกำคือบ้านเฮาเนาะจ้ะ จ้ะ มาเล่าสู่กันฟัง ผักมีบ่หลายเนาะจ้ะ มื้อนี้บ่ได้ตัดสะระแหน่ โรสแมรี่ โหระพาบ่ได้ตัดเนาะจ้ะ เดี๋ยววันศุกร์สิเข้าเมืองอีกอยู่ มื้อนี้ก่อนอัดก็คือวันจันทร์เนาะจ้ะ จ้ะ เพราะว่าก่อนเบิ่งพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนสิตกมื้ออื่น อังคารพุธว่าซั่น ก็เลย โอเค มื้อนี้อากาศดีก็ไปโลด <laughs> ที่จริงก่อนสิตัดไว้ตั้งแต่มื้อวานยามมื้อแลงแล้วล่ะ บัดนี้มื้อวานนี้เพื่อนมาหา เพื่อนพาย อิหยังเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ลาวพายมาจั่งซี้แหมจ้ะ ลาวพายมาหา ก็เลยได้นั่งพูดคุยกัน ค่ำเติบลาวค่อยเมือจั่งซี้นะจ้ะ ก็เลยเมื่อย ก็เลยบ่ได้ตัดผักเนาะจ้ะ บรรยากาศแดดร้อนนะจ๊ะ เรือของเฮาสิเข้ามาแล้วเด้อจ้ะ ก็จะได้ขนผักเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ถ่ายตอนขนผักให้เบิ่งเด้อจ้ะ <laughs> ว่าขนผักมาลึงตึงตังก็สิเมื่อยจั่งซี้นะจ้ะ ก็สิบ่ได้เว้า <laughs> ก็มีขยะลอยมาจ้ะ มันกล้องอันนี้ขยะก็ลอยมา อันนั้นก็ถุงเขียวๆ ถุงก็ลอยมาเนาะจ้ะเนาะ ขยะหลายเนาะจ้ะ มีขยะลอยมาอยู่ อุ๊ย <laughs> ก่อนก็ถ่ายแบบบ้านๆ จั่งซี้ล่ะ ชีวิตติดเกาะเนาะจ้ะเนาะ ก่อนก็ขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านเด้อค่ะ ที่มาส่งกำลังใจให้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ <laughs> ก่อนอยู่แต่เกาะ <laughs> บ่ค่อยได้เข้าไปในเมืองเนาะจ้ะ ไปในเมืองก็บ่มีหยังจ้ะ บ่มีให้ไปเที่ยวไปหั้นไปนี่ บ่มีแล้วจ้ะ ห้างก็เป็นห้างน้อยๆ ห้างเฮาก็ไปซื้อของกับข้าวกับน้ำซื่อๆ เนาะจ้ะเนาะ บ่มีหม่องท่องเที่ยวที่ดึงดูดตาดอกจ้ะ ส่วนมากคันคนในเมือง ส่วนมากเขาเจ้าก็สิมาเที่ยวเกาะเนาะจ้ะเนาะ มาเที่ยวเกาะต่างๆ ไปเรื่อยๆ เขาเจ้าก็มาหาเล่นน้ำเล่นหยังซี้นะจ้ะ นั่นล่ะ มันบ่มีหม่องเที่ยวดอกจ้ะ <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ ชีวิตติดเกาะเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ บ่ว่าจะเป็นกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ จะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะเนาะ สวัสดีค่ะ เรือเข้ามาแล้ว